แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะในปี 62 เนี่ยจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยนะเราก็มีการโยนผ้าเช็ดหน้าให้ด้วยนะฮะ ถ้ามาร่วมกับเราก็จัดตั้งรัฐบาลได้แล้วจะได้ไปช่วยกันแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่เอาค่ะสะบัดบ๊อบใส่ แล้วก็กระโดดไปร่วมกับลุงได้เป็นประธานสภา นะคะจุรินทร์ก็ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ เจ้าของฉายาวลีนะคะผีอีแพงนั่นเลยค่ะพอตัวเองมาเป็นพาณิชย์เท่านั้นแหละค่ะมันเลยกลายเป็นผีไอ้แพงเลยแพงทุกอย่างเมื่อไข่ยังแพงเลยหน้ากากอนามัยก็หายตั้งแต่สมัยที่ อย่างกรณีที่ชวนพูดเนี่ยก็ตั้งแต่สมัยตอนที่ ยังเป็นพรรคไทยรักไทยอยู่เลยค่ะมึงก็ยังมาวนลูปพูดได้เนาะนี่มึงแก่เกินไปหรือไงมึงเช็คสมองบ้างหรือเปล่า สรุปตอนนั้นที่ไปผ่าตัดเนี่ยนะคะเอาไปผ่าตัดหัวใจเนี่ยได้เอาหัวใจตัวเองหรือเอาหัวใจใครใส่ลงไปจ๊ะ ถึงได้ออกมาพูดวนลูปอยู่แค่นี้แล้วไม่เคยเห็นความผิดของตัวเองพรรคตัวเองที่ล่มสลายมันไปเกี่ยวอะไรกับเพื่อไทย ถ้าวันหนึ่งพรรคคุณเนี่ยจะต้องต่ำ10หรือพรรคคุณจะต้องมีอันอะไรไปคุณต้องยอมรับเลยนะว่า พรรคเพื่อไทยต่างหากที่ถูกพรรคคุณนะทำอะไรต่ออะไรเอาไว้ตั้งเยอะ กรณีของจำนำข้าวใครล่ะเป็นคนไปร้อง กรณีพรรคเล็กจ้างพรรคใหญ่ก็ใครล่ะ เพราะฉะนั้นในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ฉันบอกว่าไม่ได้มีใครไปแกล้งมึงพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนกระทั่งพลังประชาชนถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ย ยังไม่เคยมีพรรคเนี้ยเขาไปทำอะไรมึงเลยค่ะ มีแต่มึงนั่นแหละค่ะหนักสุดก็ปี53นะคะพูดบ้าง เอาแต่เรื่องถนน นะคะเอาแต่เรื่องที่แบบว่าเขาจะดูแลจังหวัดที่เลือกตัวเองก็คือจริงๆดิฉันจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยสุพรรณเขาจะเลือกแต่บรรหาร นะคะสระแก้วเขาจะเลือกแต่เทียนทองเหรอจ๊ะ หรือแม้กระทั่งโคราชเขาจะเอาแต่ลิปตพัลลภเหรอ ถูกต้องไหม ก็เป็นการเมืองมึงก็เรียนรู้ด้วยนี่มันกี่สิบปีแล้วยังวนลูปอยู่นั่น ความผิดของมึงเยอะแยะมึงไม่พูดเลย มีแต่พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ไม่ตระบัดสัตย์แล้วตอนที่มึงกระโดดไปร่วมกับลุงนะมึงไม่ตระบัดสัตย์เหรอฮะตอนมึงไปหาเสียงเนี่ยมึงพูดเหรอคะว่าเลือกผมเลือกผมเดี๋ยวผมจะไปอยู่กับลุงอ่ะลองพูดอย่างนั้นจะมีใครเลือก แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะในปี62เนี่ยจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยนะเราก็มีการโยนผ้าเช็ดหน้าให้ด้วยนะฮะ ถ้ามาร่วมกับเราก็จัดตั้งรัฐบาลได้แล้วจะได้ไปช่วยกันแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่เอาค่ะสะบัดบ๊อบใส่ แล้วก็กระโดดไปร่วมกับลุงได้เป็นประธานสภา นะคะจุรินทร์ก็ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ เจ้าของฉายาวลีนะคะผีอีแพงนั่นเลยค่ะพอตัวเองมาเป็นพาณิชย์เท่านั้นแหละค่ะมันเลยกลายเป็นผีไอ้แพงเลยแพงทุกอย่างเมื่อไข่ยังแพงเลยหน้ากากอนามัยก็หาย ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทำไมถึงพูดแบบนี้ ยังโยนให้พรรคเพื่อไทยอยู่นั่นแหละ ถ้าพรรคคุณจะต้องเป็นอะไรไปเนี่ยนะคะฉันบอกว่าคุณก็ต้องโทษคนในพรรคคุณเองนั่นแหละ แล้วนี่เป็นวิธีการเอาคืนที่ฉันบอกว่าเป็นอะไรคือเป็นการเอาคืนแบบไม่ได้เอาคืน หรือเป็นการแก้แค้นแบบไม่ได้แก้แค้น วันนี้ถ้าพรรคประชาธิปัตย์จะต้องมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยก็ต้องขอบคุณนะบรรดาสสที่เป็นคนหัวใหม่รุ่นใหม่ มันต้องลืมอดีตค่ะไม่ลืมอดีตก็วนลูปอยู่กับเนี่ยนะคะไม่สร้างถนนให้กู สองพี่น้องนี่ไม่เอางบลงไปสร้างถนนให้บ้านกูก็บ้านมึงมึงยังไม่มีปัญญาดูแลแล้วมึงจะให้เขาไปดูแลได้ยังไง นะคะรับผิดชอบบ้าง กรณีไม่ว่าจะเป็นกรือเซตากใบเนี่ยนะคะสสมึงไม่รู้เรื่องเลยเหรอหรือแม้กระทั่งกรณีของการที่กักตุนน้ำมันปาล์มหรือแม้กระทั่งยางหรือแม้กระทั่งยาเสพติด ริมฝั่งทะเลของมึงเนี่ยอย่าให้พูดค่ะ ไม่ต้องมาโยนให้เพื่อไทยค่ะ จนมาถึงวันนี้ในขณะที่ทักษิณเนี่ยนะมึงไปชี้หน้าว่าเขาเป็นคนโกง ไปชี้หน้าทักษิณว่ากลับมาก็ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว ไปชี้หน้าว่าเขาเป็นนักโทษเทวดา แต่วันนี้เนี่ยเขาลงพื้นที่ที่ไหนคนแห่แหนไปต้อนรับแม้กระทั่งเด็กทารกอ่ะ เด็กตัวเล็กๆอ่ะอายุไม่กี่เดือนอ่ะ นะคะยังยอมให้นายกทักษิณนี่หุ้มอ่ะ ในขณะที่พวกมึงไปไหนกันบ้าง ตอนอยู่ร่วมรัฐบาลกับประยุทธ์ตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นฝ่ายค้านนี่ก็เป็นรัฐบาลนี่ ก็ทำอะไรกันบ้างล่ะ แล้วถ้าวันนี้พรรคเนี่ยต่ำจาก10โทษใครคะ เพราะพรรคการเมืองที่ได้เข้ามานั่งในสภาทุกคนก็คือมาจากการเลือกตั้ง หรือจะเอาเหมือนสลิ่มเฟส2ว่าที่พวกนี้มันชนะเลือกตั้งเป็นเพราะมันซื้อเสียงแต่จริงๆเขาเคยพูด เขาบอกว่าคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเป็นพวกเห็นแก่เงิน เขาเอาเงินมาแจกก็เอาพวกคนจนพวกนี้ไม่รู้สีรู้แสด เขาเอาเงินมาล่อก็ไปเลือก โหทุกคนเขามีสมองกับไอ้ควายถ้าเขาไม่มีสมองเขาไม่อยู่จนกระทั่งอายุครบ18แล้วได้ไปเลือกตั้งหรอกค่ะมึงอย่าด้อยค่าคนอื่นเขานะ นะคะ ปิดสวิตช์3 ปนะคะกำลังจะเกิดขึ้น คือเอาให้มันมั่น ส่วนมีกินมีใช้เนี่ยนะคะมันก็กำลังดำเนินการอยู่ไม่ใช่เหรอ ยังคงจะมาพูดถึงเรื่องอดีตทำไมคะเคยมีวิสัยทัศน์อะไรที่ไกลไปกว่าปลายจมูกไหมคะดีใจ นะที่ได้เห็นสัญญาณหลายอย่างนะคะของรัฐบาลชุดนี้ใครที่มันมัวแต่แหกปากบอกว่าไหนมึงบอกจะปิดสวิตช์3 ปเนี่ยนะคะเดี๋ยวปิดให้มึงดู การปิดสวิตช์3 ปวันนี้เนี่ยนะคะไม่ต้องขอโทษนะคะไม่ต้องเอามือไปแตะเลยค่ะ มันปิดเองค่ะปิดกันเองช่วยกันปิดกันเองค่ะ และถ้าสมมุตินะคะว่ารัฐบาลชุดนี้จะเต็มไปด้วยพรรคนั้นพรรคนี้ก็อย่าไปสนใจค่ะเพราะอะไร บางทีการเอาคืนเนี่ยนะคะมันไม่ใช่ไป ตบตี หยุมหัวกันละค่ะ การเอาคืนนี่ก็คือทำให้มึงอกแตกตายอะนะคะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะเอาหน้าไปไว้ตรงไหนโดยเฉพาะชวนเนี่ยพูดแล้วนะคะ บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการจะไปร่วมกับพรรคเพื่อไทย เหตุผลก็คือเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ ไม่ เคยพูดไว้นะคะว่าจะดูแลแต่เฉพาะจังหวัดที่เลือกตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้ถ้าฉันจำไม่ผิดตั้งแต่ปี 4ตั้งแต่ปีหลังจากการ หลังจากคือสมัยที่สองอะนะคะ จริงๆเขาไม่ได้พูดแบบนั้น แล้วเรื่องนี้มันตั้งแต่โอ้โหปีเท่าไหร่นะคะปี47มั้ง นะคะตั้งแต่ช่วงปี47แหละ47 4 46 47นี่แหละถ้าจำไม่ผิด แล้วชวนก็วนลูปไปอีกนะคะบอกว่าเพราะพรรคเนี่ยเวลาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยไม่สร้างถนน ให้บ้านเขา ชวน คือนี่จะแกว่งปากหาอะไรคะ แล้วตัวเองเป็นนายกสองสมัยเป็นรัฐบาลต้องสองครั้ง นะคะทำไมไม่เสือกสร้างหรอคะ จะมาอาศัยอะไรเขาล่ะเขาก็ลุ่มๆดอนๆเดี๋ยวถูกยุบพรรค นะเดี๋ยวถูกยึดทรัพย์เดี๋ยวถูกยึดอำนาจ มึงอะสบายๆนะคะเวลามีรัฐประหารก็ส้มหล่นได้ไปเป็นรัฐบาลไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารไปนู่นนี่นั่น แถลงนโยบายอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศ วันๆไม่มีอะไรทำก็เดินแกว่งขึ้นเวทีพันธมิตรมั่งพอถึงการชุมนุมกปปสก็ช่วยกันแบกกัน นะคะชวนเชิญเนี่ยนะห้อยนกหวีดเข้าสภาพวกนี้ไม่รู้จักละอายไม่รู้จักอาย มีส่วนทำให้ประเทศชาติเกิดอะไรขึ้น หลังจากการชุมนุมของกปปสแล้วเนี่ยนะคะประเทศก็ตกอยู่ใน การบริหารของทหาร4 ปีเต็มๆไม่เคยพูดถึงค่ะมึงมีคุณความดีอะไร วันนี้อุ๊งอิ๊งยังไม่ได้ทำงานเลยแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะเขาไปงอนง้อมึงเหรอคะเขาส่งเทียบเชิญมึงหรือยังลูกพรรคมึงเองยังบอกเลยค่ะว่ายังไม่เห็นเทียบเชิญของพรรคเพื่อไทยเขาจะต้องเทียบเชิญใครล่ะคะนั่งสวยๆเดี๋ยวก็มีคนอยากจะมาขอ วันนี้ฉันถามว่าใครก็รู้นะคะว่าพอทักษิณกลับมาตอนทักษิณไม่อยู่เนี่ยเพื่อไทยชนะเลือกตั้งมาโดยตลอด มีปี66เนี่ยแหละค่ะที่แพ้ให้ก้าวไกลซึ่งก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะแพ้กันแค่10เก้าอี้เท่านั้นเอง แล้วนับจากนี้ไปดิฉันบอกว่า ไม่ต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถหรือ มึงจะแบบวิเคราะห์วิแคะอะไรกันเหนือมนุษย์อะไรทั้งหลายก็รู้ค่ะว่า ปี70เนี่ยใครจะเป็นคนชนะการเลือกตั้ง และแม้ว่าไม่ชนะการเลือกตั้งเพื่อไทยก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลแน่นอน เพราะฉะนั้นสสหรือนักการเมืองเนี่ยนะคะเขาไม่ได้เข้ามานั่งการเมืองหรือเข้ามาในการเมืองเนี่ยเพื่ออยากจะมานั่งเป็นฝ่ายค้าน เพราะการเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะคะมันไม่สามารถลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ คือพูดง่ายๆว่าแทบจะ ไม่มีโอกาสที่จะทำผลงาน ผลงานของฝ่ายค้านก็คือจะทำยังไงลากไส้ของรัฐบาลออกมาให้ประชาชนเห็น แล้วในที่สุดเนี่ยนะคะก็เกิดเขาเรียกอะไรคะเกิดการ โหวตในสภาโหวตไม่ไว้วางใจเสร็จแล้วก็มีการยุบสภานั่นคือผลงานของฝ่ายค้าน ในขณะที่รัฐบาลเนี่ยนะคะคือพูดง่ายๆว่าไปไหนมันก็เป็นผลงานหมด ทุกวันนี้นะคะที่ฉันบอกว่าสื่อพยายามจะเล่นงานพรรคเพื่อไทยทุกรูปแบบ ถึงขนาดที่เอาข่าวที่บิดเบือน หรือเอาข่าวที่ทำให้พี่น้องประชาชนตกใจแม่งก็ทำ ดิฉันไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่า สวัสดีค่ะแวะมาแชร์ให้โอ้โหน่ารักจริงๆเลยนะคะ ดิฉันไม่เข้าใจว่าคนไทยแม่งต้องการอะไรมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพเนี่ยมันคือสุดยอดถ้ายังเลือก มีคนนั้นไม่มีคนนี้มึงก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ค่ะสำหรับรัฐธรรมนูญปี 60 เขาออกมาแบบนี้ แล้วทำไมไม่คิดล่ะคะว่าร่วมมือกันเข้ามาช่วยเสร็จแล้วก็เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญสิคะ ถ้ามึงงอแงกันอยู่อย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้มันก็แก้ไม่ได้ รัฐบาลต้องมีเสียงมากพอ ในการที่จะออกกฎหมายหรือแก้กฎหมายซึ่งณวันนี้นะคะด้วยความที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาล แล้วพอเข้ามาเป็นรัฐบาลในยุครัฐบาลของ คุณอุ๊งอิ๊งหรือแพทองธารเนี่ย มันก็เกิดสถานการณ์อย่างนี้ขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่เสนอยื่นแก้กฎหมายก็คือมีแต่ฝ่ายค้านเท่านั้นเอง แล้วแต่ละครั้งนะคะที่ยื่นเข้ามาเนี่ยนะมันก็เป็นอะไรที่ดิฉันบอกว่ามันก็ต้องถูกคว่ำแหละ เพราะในรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลผสม หลายพรรคเขาก็ต้องอยากที่จะมีแสงหลายพรรคก็ต้องอยากจะมีผลงาน และทุกพรรคเองนะคะก็หวังที่จะเป็นรัฐบาลทั้งนั้นแหละค่ะในการเลือกตั้งตอนนี้เนี่ยรวมกัน แต่ตอนเลือกตั้งเนี่ยนะคะเขาก็ต้องฟาดฟันกันมันเป็นปกติค่ะ หลังจากเลือกตั้งเสร็จสิ้นคุณแค่ยอมรับในผลการเลือกตั้งเท่านั้นก็จบ เหมือนกับเพื่อไทยในตอนนั้นเราไม่ได้ไม่ยอมรับผลของการเลือกตั้งนะคะ เราแสดงความยินดีกับคุณทักษิณเนี่ยนะคะมี โพสต์มี พูดนะคะ บอกว่าแสดงความยินดีกับก้าวไกลอุ๊งอิ๊งนี่รีบแสดงความยินดีเลย นะคะ แล้วเราเนี่ยนะคะไม่ส่งไม่เสริมคุณตรงไหน คือพูดไปดิฉันอยากจะบอกว่าก็แล้วแต่จะสรรหากันมาพูดบรรดาด้อมหรือบรรดาคนที่ติดตามเนี่ยดิฉันบอกได้เลยนะคะว่าคุณติดตามเนี่ยคุณต้องดูด้วย อย่าไปคิดว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะเหมือนคุณพูดกันตรงๆนะคะ ถ้าตราบใดนะคะ พรรคของคุณเนี่ย ยังคงหาเสียง ในลักษณะแบบนี้ดิฉันก็บอกได้เลยค่ะว่าเตรียมตัวเลยค่ะ นะคะครั้งหน้าก็ต้องเป็นฝ่ายค้านเมื่อไหร่ก็ต้องเป็นฝ่ายค้านถ้าหากว่าคิด กับประชาชนแบบนี้ อันนี้พูดจริง ๆ นะคะ ไม่ได้ล้อเล่น นะคะดิฉันบอกเลยค่ะว่าถ้าสมมติว่าคุณยังทำอยู่อย่างนี้ นะคะคุณจะหวังให้ประชาชนเลือกคุณนั้นฝันไปเถอะค่ะ นะคะขออนุญาตแชร์นะคะ ในขณะที่คุยกัน